โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO ก็อ้าวโอเคสำหรับอ้าวเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนหมดนะ โอ้โห เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคสำหรับ โอ้ อุ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
นี่เราเริ่มคุยกันแล้วเหรอ <laughs> ยี่ปาระเบิดที
ไปเลย
ไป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 
หายแล้ว
go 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 ปีกหน้าไปปีกหน้าไป
อุ้ย
ยิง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 ผู้ร้ายอยู่ข้างหน้าเราเออนั่นแหละ
สบายข้าศึก
ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งไปขอลด sound แป๊บ <laughs> sound มันดัง
อุ้ย
มาศึกสังเกตหลังด้วยมาศึก
ได้เลย ขึ้นทับไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผโอ้ยมึงโผแรงมาก ดูหน้าดูหลังให้ด้วยตามไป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 ปีกซ้ายเข้าก่อนปีกซ้ายเข้าก่อน
เสียงมันดังมากเลยเพื่อนเอ้ยข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกยิงยิงยิงเออ
ข้างนอกข้างนอก
ระทึกมากระทึกมาก
ไปเพื่อน ไปต่อไปต่อ
แอบ
มี question มี question
พังประตูพังประตูพังประตู
เฮ้ยไป
ผังเข้ามาเลย
นี่ตรงนี้
ผังเข้ามาเลย
โดดไปเลยโดดไป
โยนระเบิดไปเลยนะ โยนระเบิดไปนะ
ไอ้โดดโดดโดดนี่โดดโดดโดด
ไหนโดดเอ้ยเอ้ยอ๋อต้องโดดข้างล่างโอเคโดดเลยเพื่อน
ไอ้โดด โอ้โหเรียบร้อย
ฮึบโอ้
ไปไปเพื่อนไปไป
เป็นฉาก action ไปต่อเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเข้าทางนี้ปะวะ
ไปไหนต้องโดดกลับมาที่เดิมมะ
ออกกับเขาที่เดิม
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไอ้โจ๊กเอาตายคน
ทางไหน
ยิงมัน
โดนเอาเอือ
วะเนี่ย
ทางนี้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 เพื่อน
ทางไหน
แมปไอ้เหี้ยเพื่อนตกแมปตกแมป
เข้าไปเข้าไป
โอเคเพื่อน
โอ้ยกูตก
เฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วย
ไอ้เหี้ยเอาไม่ตกแบบนี้วะเอารอดรอดรอด
เอื้อ
ชิบหายแล้ว ทหาร
go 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 go
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถชนรถชน
ย
โดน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 ไม่ทันแล้วโดนไม่ทันแล้ว
ถอยถอยถอย
พังรถพัง
แอบหลังก่อนแอบหลังก่อน
โอ้มัน
โอ้โห โอ้
โอ้เสียงมันดังยังวะ
สีเขียวเราได้จากเราไปแล้วเพื่อน ไว้อะไรสีเขียวหน่อย
อ้าว
ตายเฉย
โดดเพื่อนโดดโดดโดด
โดนมัน ฮึบโอเค
ครับไปครับ
ไปไปไป go ไป
โกโก้
มันอยู่ข้างหน้าเพื่อน
โอ้ยมีคนยิง
กูจะตายจะตาย
โอ้ยเพื่อนเราเอ้ยสายสายสายโอ้ยเกือบตายเกือบตาย
กูจะตายแล้วเลือดเหลือ5ช่วยด้วย
เร็ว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 ไปเลยไปเลยเดี๋ยวคุมปีกหลังให้ go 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 ไปเลยเพื่อน โอ้ยเฮียไม่ได้เป็น Power Ranger ของจริงวะ
เลือดเหลือ5เพื่อน
อะไรนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนตีโดนจ้บ
โอ พังพังพัง โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยหน้าไม่ใส่
โครันทดเลยไอ้เหี้ย
หน้าไม่
โอ้โอ้
เอา
อ๋อ
ตายเลย
ไอ้เพื่อนยังอยู่ดีไหม
อ้าว
เศร้าแล้วเปลี่ยน
อ๋อเพื่อน
อ้าวแล้วทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
เพื่อนข้าเมามากเลยเพื่อนอ๋อ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
โอ้
อ๋อ ตาข้ามัวมาก
เอาทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
ตาข้ามัวมาก
เดี๋ยว
อ๋อใครปาระเบิดควันเนี่ยอ๋อ
ใครขายไก่ย่าง
วิ่ง
ใครขายไก่ย่างเนี่ย
วิ่งเลยถึงก็วิ่ง
ข้าว่าคงต้องเดินออกไปแล้วแหละ
ไก่ย่างวิเชียรมั้ง ต้องค่อยๆเดินเพื่อนอย่าผีผาม
เราเป็น ranger แจ็คฆ่าอะไรล่ะ
อย่าผีผามศัตรูอาจมาหาเราได้ทุกเมื่อโอ้เนี่ยมึงลองผีผาม
อุ้ย
เอา
อ๋อ
ไม่ตายเหรอเพื่อน
Come on man Come on man
โอเค
อ๋อ
โอ้โห
กดตัวอี
ไอเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นเสาไปเลย
อ๋อต้องกดตัว E เพื่อน
อ๋อมันใช้ตัวอีแกไม่อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ว้า
ไอ้
โดนไปสิ
ไอ้โดน
ช่าเอาออกไงอะ
มึงโดนไปสิกดตัว E อีกทีวะ
ไอ้ช่าออกไงอะ
กด spacebar spacebar spacebar
ออกยังไง
spacebar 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 เลย เดี๋ยวเลยเอา
ออกไม่ได้
เอา
spacebar สิเพื่อน
ไอ้เหี้ย เหลือเราสองคนแล้วเพื่อน โอ้ อุ้ยถ
อ้าว
เพื่อนึ
ง spacebar
ไอ้ห่า
กดอะไรวะ
spacebar spacebar
รอดตายมาตั้งนานมาตายเพราะตรงนี้เหรอ
ดอน เอา
เฮ้ย
กด spacebar ที่ข้างเนี่ยที่ข้างบนน่ะเออ
โอเค
โอเคไปต่อเหลือเราแค่สองคนแล้วสหาย
เฮ้ย
มึงชื่ออะไรเนี่ย บอกนามเจ้ามาก่อนสิโอเค
เจ้าสีแหก ข้าชื่อสีน้ำฮอต
เผื่อเจ้าตายข้าจะได้จดจำชื่อเจ้าไว้
เพื่อนไปชุบก่อนชุบกูก่อน
เฮ้ย
ค่อยๆย่องไปเพื่อน
มาแล้วมาแล้วเพื่อนอุ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้า เพียบมากเลย ยิงไม่โดนเลย
มันยิงแม่นมากข้าต้านทานพลังของมันไม่ไหว
เข้า
จะตายขาดเพื่อน
ไปลงในบ้านกัน
เอาอาวุธรวมกันเพื่อน
เข้าไปลงในบ้านกันในบ้านนี่ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมีปืนว่ะมี FAMAS มี FAMAS อยู่
แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
ไปเลย
เจ้าหยิบอาวุธเจ้าใหม่เจ้าไปใช้ได้เลยเจ้า
แปลงร่าง ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย
นั่นสินี่มันอะไรกัน แปลงร่างไหม featuring ไอ้ฟิวชั่นไม่ได้
จะรีบ
featuring เราจะย่องเบานะฮะเพื่อที่จะ
ยิงทะลุประตูไปก่อนยิงทะลุประตูไปก่อน
เข้าไปข้างบน
ปาระเบิดเลยเพื่อน
พุ่งพุ่งพุ่ง พี่ใครอยู่ในข้างในไหมครับ
นั่นเคาะประตูเหรอ
ไม่มีว่ะเออ เฮ้ยเปิดประตูได้เพื่อนเข้ามาแล้ว
ไอ้แจ็คก็ปีนละ
อ้าวประตูปิดทำไมล่ะ
ข้างในมืดมากเพื่อน
ว่าไม่มีผีแน่เลยว่ะ
ข้างในมืดมาก
แม่งต้องเป็น map horror
ข้าจะ
ว่าแม่ง horror แน่นอน
บอกเป็นแบบ horror นี่มึงถอยเลยเหรอ
ขึ้นไปดูข้างบน
เขาว่าเขาต้องขึ้นไปข้างบนแน่นอนเลย
เจ้าไปดูประตู
ไม่ต้อง
ไอ้นี่
เอ้ยเจาะ
ไอ้นี่มันระเบิดเพื่อนถอยอู้โอ้
เพเด
โอ้ย
เฮ้ยมัน slow motion เพื่อน
เฮ้ยอ๋อ
ตลก
โอ้ยลุก
สโลสโล
แบบหนัง แบบหนัง
เผา
โอ้เอ้ย
เออ
เออเอา สหายข้า
เหมือนข้าจะเมาควันระเบิด
เล่นใหม่ไหมเพื่อน
สหายข้า ทำไมล่ะ
ข้าเกิดเมาควัน
ไอ้เหยียบไฟก่อนช็อตต่อ
อุ้ยไม่ใช่
อุ้ย
แม่งช็อตว่ะไปไหนต่อวะเนี่ย
เอา
โดดโดดออกไปเลยโดดเลย
โดดลงไปเลย
ออกไม่ได้ติด
ยิงดิยิงกระจกกันดิ
เอาไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยนั่นน่ะ อ้าวนี่คืออะไร
เก็บ E
มันบอกให้ชูด
กด E ดิ
นี่อ่ะ
อ๋อ
ขับรถขับรถ
stay on bus ขับดิ
เฮ้ย
เอ้า
เอาเอา
เฮ้ย
อ่ะแม่งไม้อันแค่นั้นนะบังได้
เอา
รอกูด้วย
ด้วยเหรอ
ข้าคิดว่าเจ้าควรจะต้องขับรถ
อุ้ย
รอกูด้วย
เอา
เขาวิ่งไปนู่น
อะไรวะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวจบกัน จบกัน คัดเลยคัดคัดคัดเลยคัดเลยโอเคคัดสองให้จำไว้ว่านี่คือการแสดงหนังแต่ไม่ได้แสดงหนัง
เนี่ยจบพอดีเลย
ฮะ
เข้าใจไหม <laughs> ให้จำลองสถานการณ์
ข้าไม่เข้าใจ
พวกเราเรนเจอร์ลุย
อารมณ์ยิงมัน
ยิงมันอัดข้าศึกทุกอย่างที่เรามีทะลุมันให้ทะลุยังไม่หยุดยั้ง โอ้ยหน้ากู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้มาเป็นแม็กเพนเลยกูเนี่ยมี slow ไหม go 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 สีเขียวนำเอาสีเขียวไม่นำเลยกูนำเอง ไปไป
พังประตูพังประตูพังประตู
B1 ระวังข้างๆด้วย
พังแล้วตามมา
รอปีกซ้าย
รถกระบะรถกระบะ
9 นาฬิกาโอเคเคลียร์ go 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 go
ประตูหนีบข้าประตูหนีบข้า
กดเปิดแล้วโอ้ยเปิดประตูแล้วเพื่อนเตรียมตัวโดด
จำไว้ว่าอันนี้เป็นการแสดงเราต้องแสดงให้สมจริงที่สุดเพื่อน เอาละนะพร้อมยังสีหามพร้อมยัง
ลุยโดด
ลุยโดดเร็ว
เฮ้ย
ไปก่อนเลย
เฮ้ย
ตามด้วย
เฮ้ยติดอยู่คนนึง
มาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง โอเค โอ้ย
โดดกลับไปโดดกลับไป
ไป
กลับไปเดี๋ยวข้า
เฮ้ยรอด้วย
เดี๋ยวข้าคุมให้
ให้
เดี๋ยวข้าคุมให้เร็วเวลามีน้อย
รอข้าด้วย
ใช้สอยอย่างประหยัด โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอยมาถอยมา come back come back come back อ้าวนี่พวกเราครบปะวะ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ไม่
ข้าตายแล้วตกเรือเอ้ยตกเครื่องบินเอ้ย
<laughs> ไอ้เฮียนี่ตกสองรอบเลย
ตกรถไฟ
ไปแล้วเพื่อน
go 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 เฮ้ยติดอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น
พอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้
go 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 go
รุนแผน
เดี๋ยวข้าไปข้างหน้าให้เจ้าคุมกลางคุมหลังก็ด้วยเอาชิบหายคนข้างหน้านั่งลง เวลายิงต้องนั่ง
กลับมา กลับ มา
go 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 ตอนนี้ประตูเปิด ไม่ได้เพื่อนระวังระวัง
ความแล้วความแล้ว
ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว
กูดูมาความ
ทุกคนจับไว้ดีๆ
กูดูมา
บอม
ดีดีดี
บอมแล้ว บอม
เออ
เอ้าเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้สมจริงมาก
เหมือน
โอ้โห
ข้าจะหลุดออกจากรถไฟ
เพื่อน
อ้าวเพื่อน
ที่นี่ที่ไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ข้าคิดว่าน่าจะเป็นสวรรค์นะ
ข้ารู้สึกว่า
ปลดข้าออกจากพันธนาการก่อน
นี่ฉันตายไปแล้วเหรอ
ข้ายังตายไปแล้วอยู่เลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ข้าคิดว่า ลงไปเถอะเพื่อน
นี่พวกเรารอดมาได้ยังไงกัน ข้าว่า เราต้องกระโดดข้ามไปนี่เจ้ารู้ได้ยังไง
แล้วข้ามีสลิงได้ยังไง
ไม่พอ
กดข้างบนกดข้างบนเลื่อน
คิดว่าจะโดดไม่พ้น
โดนเลย
เอาไปเยอะมันทะลุตัว
ไปแล้วครับไปแล้ว โอเค
ทำยังไง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่เข้าใจ
ดาหน้ากันเข้าไป
เช็คขวาและเช็คซ้าย
Ranger Ranger สีหำ
เช็คบันได
รอข้าด้วยเราจะกดตรงนี้พร้อมกัน เร็วเข้ามา
อ้าว 1 2 3ตูม
ยิง
ท่านี้สวยเสีย
โคตรเท่เลย
สโล โอ้ยไฟช็อต
เขาจำได้ว่าตรงนี้ต้องยิง
ขบวนการโดนไฟช็อต
ไปเพื่อน
โอ้ ข้าตกใจ
ไปเพื่อนเร็ว รอเพื่อนก่อนเราต้องยิงไม้นี่ออก เอาละตรงนี้แหละที่เขาพลาดไปครั้งที่แล้ว
ข้าเข้าใจ
เอาละ Ranger
แล้วใครขับรถ
<laughs> มึงดูขาเพื่อน
ข้าคิดว่าข้าทรงตัวไม่อยู่
<laughs> มึงดูขาเพื่อนมึงดูขาเพื่อน เพื่อนมึงดูขาตัวเองดิมึงลองดูขาคนอื่นดิ
ซอย
ขามึงสวย ไปเพื่อนเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าศัตรูอยู่ข้างหน้านี่ไง
เดี๋ยวเดินทับกัน
โอ้
นี่ไงไม่เป็นไรข้าเป็นมือ sniper
เดี๋ยวข้าจะดูข้างหลังเองแล้วรถตู้ตามมาข้าไม่
ระดับประการ
แล้ว
เข้าใจ
ไปชนชนโอ้
จะเจอ โอ้ย กระเด็น
ไม่รถ
ต้องกระโดดข้าม
เฮ้ยวิ่งตามวิ่งตามตามวิ่งตาม
ข้าก็ไม่รู้มันต้องกระโดด จิบหายแล้ว
เพลงมาเพลงมา
เอาละนะ
ข้ายิงตรงกลางพวกเจ้าซ้ายและเจ้าขวา
ข้าจะซุ่ม sniper อยู่ด้านหลัง เอาละเพื่อน อ้อยิงไม่โดน มีสองตัวเองเหรอวะ อุ้ย
ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมยิงไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่นอนว่า
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
มันให้เราเดินตรงไปแน่นอนคือลิฟต์เร็ว come on มันจะค้างปะวะ
พาข้าไปร่วมรบด้วยสิ เหงาแล้วเนี่ย
ระวังติดบั๊ก
ทำไมลิฟต์ที่นี่แรงจัง
ระวังติดบั๊ก
ตัวลอยเลย
โอ้ย
แอบซ้ายแอบขวา
ถึงแล้วเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ยิงมันยิงมัน โอ้กระสุนข้างหมด
มัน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 
ไอ้โอ้โหพวกมันอยู่บนฮอว่ะโอ้ยิงไม่โดนเลยอะ ยิงไม่โดนเลยอะ
ข้าไม่เข้าใจ
โอ้ยทำไมตัวมันอย่างนั้น
อมตะหรือเปล่า
ทำไมตัวมันอย่างนั้นวะ ตัวแม่งสายไปสายมา
ไอ้หมอ
<laughs> มันให้เราไปทางไหนต่อวะเนี่ย
เฮ้ยล่วงแล้ว
ล่วงแล้วเพื่อน
โดดลง
ล่วงยังล่วงยัง ยังไม่ล่วงอีกเหรอ
นี่โดดลงโดดลงโดดลง
ไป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 
แก๊ปแก๊ปแก๊ป
แล้ว
โอ้ย
ว้าว
ทีละคนทีละคนแถวตอนจะเอาอีก
โอ้ เอาไปจะเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้กูโดนยิงกูโดนยิง
ไม่ตาย ไอ้สัตว์ไม่ตาย
กูโดนยิง
เฮ้ยล่วงแล้วเว้ยล่วงแล้วเว้ย
นี่ไง
กูจองที่นั่งกูจองที่นั่งฮึบ อ้าว
อ้าวมานั่งได้คู่อะไปเลื่อนไป
นี่กูจองนี้ อ้าว
กระเบล
ไปแล้ว
โอ้ ย โอ
ไปไหน้วะ
เอาไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเหรอวะ
มาแค่นี้เหรอ
Get the
เอ็นค่า
เดี๋ยว
car Get the car
เอ็นค่ากูขับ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 
แล้วเรนเจอร์สีหำล่ะไม่รอหน่อยเหรอ
นี่
รอข้าแป๊บ
สีหำด้วย จากเข้าไปแล้วไป หัวโขกวะเนี่ย
ไปไหนอะ
ไปขวาไปขวาไปซ้ายซ้าย
ไปไหนอะ
ไปเลยเพื่อน
ข้าว่าไม่น่าใช่ข้าคิดว่า เฮ้ย
นี่ไงทางนี้ไง
ขับอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ยติด
ไหนอะ
นี่อ่ะ
อ๋อต้องหนีเหรอ
ขับไปขับไป
ใช่เหรอ
ไม่รู้ ใช่แหละเออใช่แหละ เฮ้ยโอ้โหซ้ายขวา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 
เฮ้ยโอ้ ข้างล่างข้างขวาข้างขวาเห็นไหมเนี่ย
ไม่กระโดดลงมาไอสัตว์อย่างกันหนั่ง
โอ้โหโคตรเท
กูนึกว่าหนัง เหี้ย
โอ้
ขับ
เท่ว่ะ
ย
ดีๆกูเพื่อนกูยิงไม่ได้
ขับแล้ว
ดิฟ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 
มาแล้วเพื่อน กระสุนข้า
ขับอะไรของมึงวะเนี่ย
มันลื่น
กระสุนข้า กระสุนข้าจะหมดแล้ว โอ้โหเพล
ข้าต้านทานไม่ไหวน่ะ
งมันมาก
มันลื่น
โอ้โห
เฮ้ยโดนอยู่
กระสุนหมดแล้ว
กระสุนข้าก็หมดเหมือนกันเอาชิบหายหมดจริงๆ
โอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว ขับอย่างนี้
นี่ไหลรถไหลรถไหล ไอ้แรงมาไม่พอแรงมาไม่พอ
เลี้ยวซ้ายเพื่อน
ล้อหมดล้อ
เลี้ยวซ้าย
ไอ้เหี้ยมีแรงวะเนี่ย
ใคร
รถไม่มีแรงปะวะโอ้โห
เพลงไม่อย่างระทึกเลยดูเล่นกันดิ
ไหลไหล
<laughs> มึงเล่นช้าๆเลย อะไรของมันวะ ข้าเหลืออีก9นัดสุดท้ายเก็บไว้ใช้ยาม
ทำไมมืออาชีพนี่ทำไม่ได้เนี่ย
เก็บไว้ใช้ยามพิการ
วิการ
เอออุ้ยโอ้โห
โอ้ยถนนลื่นแล้วถนนลื่นแล้วถนนลื่น
แม่งเกือบชนแม่งเกือบชน ระวังข้างหน้าด้วย
ฝนตกวะเนี่ยฝนตก
ระวังข้างหน้าด้วยชนเลย
เฮ้ย ชน
เอ
ไอ้
อ
เออ
อันนี้ไปไหนวะ
ไปไหนอะ
เลี้ยวขวาวะเออเลี้ยวขวาแหละ เอ้าไปไหนล่ะเฮ้ยหลัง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  ยิงกูเหรอยิงกูเหรอโอ้ยข้างหน้าอีกแม่งสายหัวยิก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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเครื่องบินเอ้าทิ้งกูไปแล้วเพื่อน
อ๋อ
เออนั่นมีฮอมีฮอ ลงลงลง โอ้โหเยอะมาก
เฮ้ยอ้อขึ้นมาเพื่อน
ขึ้นขึ้น
เฮ้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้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 
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
ช่วย
ขึ้นมาขึ้นมา
ด้วย
เร็ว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  เวลาเรามีไม่มากแล้วเพื่อน
เฮ้ยขึ้น
เวลาเรามี
มาขึ้นหอก่อนเร็วขึ้นหอ
เฮ้ย เอา ชิบหาย Mission fail โอ้ ไม่นะเพื่อน
ไม่
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะเพื่อน
ขอจากข้าไปแล้ว
จบแบบนี้ใช่ไหม
ไป
ข้าก็หมดข้าคงจะต้องเป็น Assassin's Creed
เฮ้ยจะ
เฮ้ย
ปิดตังค์นี้
ไม่นะ
ครับนึง
ข้าจะพาตัวประกันไปให้รอดที่สูงที่สุด ไม่เราจะไม่จบแบบนี้สหาย มันไปขึ้นไปทำเหี้ยข้างบน โอ้ ช่วยข้าด้วยข้าไปไม่ถึงแน่นอน ช่วยข้าด้วย เอื้อสุดท้ายที่ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อน ลาก่อนสหาย ข้าจะจดจำชื่อเจ้าไว้
ไอเอ็น ไอเอ็นดีก่อน
ข้าหน้ามืดอีกแล้ว
เทค3คัด3รอเพื่อนก่อนอ้าวรีบ ไม่รอเพื่อนอีก
ลัส
รอสีน้ำหมด
ไปโก้
ไปเลยเพื่อน
ไปเร็ว
นี่ก็เป็นคัด3แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเล่นเทค3 โอ๊ยมันโยนระเบิดมา
ข้ากลับมาแล้วข้าโดนปลดพัฒนาการออกมาแล้ว
ตรงนี้ยังจำกันได้ดีใช่ไหมทุกคน พร้อมแล้วกระโดดเลยอุ้ยเหี้ย
โดนเลย
ข้าจะไปตายเป็นรอบที่สอง
ไอ้สัตว์ เกือบ ไปแล้วกู เอาล่ะเดี๋ยวข้าจะกระโดดเป็นคนแรกเดี๋ยวเจ้าตามข้ามา
เอาข้าไป
ฮึบ ตามมา
เฮ้ยรอ
เร็วเร็ว
อ๋อรอแล้ว
โอเค
คิดว่าข้าเกือบไม่รอด
ประตูถัดไป เนื้อคู่ประตูถัดไป
อันนี้อาสารเฮ้ยเดินตรงๆเดินตรงๆไม่ต้องโดด
ไม่ไปอันนี้ข้าไม่ไป
โอเค
ทุกคนรถไฟกำลังจะล่มหาอะไรจับไว้ดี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 
ทุกคนเก็บคองอเข่าเก็บคองอเข่าโอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ลองด้วยเดี๋ยวจะได้เหมือนจริงลองด้วยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เปาแฟด
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เปาแฟด
ต้องช็อตนี้ทุกคนจะจำความไม่ได้นะครับผม นี่ที่เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
นายเป็น
ข้าคิดว่า ข้าน่าอยู่เครื่องบินนะ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนายเป็นใครมึงเป็นใคร
มึงนั่ง
เขาว่าเรือดำน้ำร่มแน่นอนเลย
รถไฟมาไม่ใช่เหรอ
ไปเถอะ
เจ้า
ออกจากไก่ย่างนี่เถอะ
ประตู นายอ้าวไม่ฟังกูเลยแต่ละคน
แอบซ้ายแอบขวา
ยิงเลย
กาดเข้าไปเป็นแลมโบ้
อ๋อกูยิงหัวเพื่อน
เจ้ากาดโดนเรียกตัวเองทำไมมา
โอ้เท่มากเพื่อน
เฮ้ย
โอเค
รถนี้มีอะไรเนี่ย
เราต้องไปต่อ
เอ๊ะเราต้องไปยังไงนะ
เอายิงไม้ออกสิไม้มันขั้นไว้อยู่อะ
รู้ได้ยังไง
<coughs> เจ้าของบทเขาเขียนบอกมา อย่าลืมสิเราถ่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าแล้วใครขับรถล่ะเดี๋ยวใครขับรถ
ายหนังอยู่ ฮะ ไม่มีแล้วเจ้าวิ่งบนรถทำไม เจ้าวิ่งบนรถทำไม
ข้างหลังเจ้าข้างหลังเจ้า
หลังเจ้า ยิงสิ
โอ้โอ้โอ้รถมันดิฟ
รอข้างหน้าด้วย12 นาฬิกา ตอนนี้อยู่ที่2 นาฬิกาแล้วเพื่อน ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย โอ้โหมึงอยู่แค่นี้กูยิงไม่โดนเลย
กัดมันกัดมัน
กระโดดกระโดด
โดนโดน
โดดโดด
ฆ่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ไปคันนึง
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยโดนมาอีกคันนึง
เดี๋ยว
เหลือกันอยู่2 คน เอานี่เจ้าจองที่ข้างหน้าเลยเหรอ
เจ้ามีทริคไหมเวลาไปเนี่ย
ก็สุดแล้วค่อยกระโดดกระโดดกระโดดเออ
นั่ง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 อย่าโดนนั่งอย่าโดนนั่ง อย่าโดนนั่งเร็ว
อะไร
อย่ามานั่งนั่งนั่งมานั่งเร็วมานั่งเร็ว
ก็ติดตัวประกัน อุ้ยเสียงแหลม
เฮ้ย
เอาตัวประกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจ้าค่อยบินตามข้ามา อู้ ตอนนี้เราลงแล้วเหรอ
และแทนที่จะไปพร้อมกันนะ
โอ๊ยข้าติด
โอ้โหยังไกลอ่ะ
บั๊ก
ยังไกล
ข้าติดบั๊ก
เอาข้าขึ้นไป
เพื่อนกูติดบั๊ก เพื่อนกูติดบั๊ก
ข้ายังขึ้นลิฟต์อยู่เลย
เพื่อนกูติดบั๊ก
เอา เอานี่ไงเห็นไหมแกล้งเพื่อนก็อย่างนี้แหละกรรมตามทันโอ้โห
โอเคข้าออกมาจากบั๊กแล้วเพื่อน
กูต้องวิ่งมาเนี่ยไม่เข้าใจ
เดี๋ยว
ใครวิ่งมา
เฮ้ยนี่กูขับไอ้ขับไอ้ขับ
ใครวิ่งมา
ข้ายังอยู่ข้างบนอยู่เลย
เฮ้ยตอนนี้ ขอขับตอนนี้ข้าขอขับ
ใครวิ่งมา
เดี๋ยว
กูเอง
เฮ้ยกูยังเห็นไอ้ตั้นโดดยองๆอยู่ข้างบนเลย
มึงดูข้างบน
เดี๋ยว
บน
โดดลงมา โดดลงมา
รอข้าแป๊บหนึ่ง
โดดลงมาเลย
ข้าไม่เข้าใจ
ไปแล้วเด้อ
ไอ้โดดลงมา
ฮาว่ะ
แบบวิสามัน
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถใครก็ได้ขึ้นรถที่
โอ้ ฉากมันฉากมัน
เย่
รถ
โอ้ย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 
รถ
โอ้ยดูที่ข้างขาข้างขวาไม่ใช่ข้างขา
เฮ้ยมาแล้ว คุณพีท
เออ
ยิงยิงยิง
กระสุน
มาแล้ว
แล้วใครขับรถอ่ะ
ติ้วติ้วติ้ว
โอ้ยเอาใครขับเข้าเปล่า
ข้าไม่เข้าใจ
ขับรถเป็นไหมเนี่ย
เนี่ยเฮ้ย
เลี้ยวขวาเดี๋ยวกูเป็น navigator ให้
ข้ายิงไม่โดนเลย
เลี้ยวขวา ขับไปข้างหน้า เร็ว
มัน
ขับไปตามทาง โอเค อุ้ย อู้ มีควันด้วยเหรอเลี้ยวขวา เราจะไปสนามบิน เราไปตามเส้นทางนั่นแหละไปโลด
ไป
ระวังรถเมล์ ระวังรถเมล์เออโอ้มึงชนรถเมล์กันเด็ก
ชนชน
ยิง
ข้างขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
ชนมันชนมัน
มีรถระเบิด
ยิง
ไอ้บุ๊ก
ด้วย
มัน
ถอยหน่อยเพื่อน ตั้งหลักหน่อย ถอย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 
ยิงมัน
ไอ้รถติดข้าไม่เข้าใจ
ข้างหลังก็เบียดมึงข้างหน้าก็เบียดมึง
เฮ้ยถอยหลัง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 
กระสุนข้าจะหมดแล้ว
ยิงข้างหลังเร็วกูปาระเบิดให้เอ้าระเบิดติดอยู่
เออ
ทำไม
<laughs> ระเบิดติด
ผลักมันผลักมันผลักมัน
ข้าว่าคงต้อง
เลี้ยวขวา
ถอยหลังเร็วๆถอยหลังเร็วๆถอยหลังเร็ว
เลี้ยวขวา ไปหลังเร็ว เออนั่นแหละโอเค
เออให้มันชนกันเองนี่ไงโง่
ยิงยิงยิง
ไปเลย
ไม่ต้องสนลูกไม่ต้องสนลูกกงชนไปเลยเพื่อน นั่นแหละเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเร็ว
เหมือนรถจะติดลม
กระสุนแล้ว
มึงก็ต่อยสิเออแค่เนี้ย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ระวังหลังระวังหลัง
ข้าไม่มีกระสุนแล้ว
ข้าก็ไม่มีเหมือนกัน เอาแฟตไปกิน เอาอยู่ไหน
โอ้โหเครื่องบิน
โอ้ยโดนหน้ากู
วิ่ง
ไอ้เครื่องบินมันไปแล้ว
วิ่งวับ
โอ้ยมาข้างหลังมาเลยเพื่อน ยิงสกัดกั้นไปก่อน
เลือดกูเหลือน้อยแล้ว
โดดลง
ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
โดดยังไงเนี่ย
spacebar ขึ้นเร็ว
อ้อ
เร็ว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 
เพื่อน spacebar ข้าไม่ออกอ๋อออกแล้ว
ข้าช่วยอยู่ข้าช่วยอยู่
อ๋อรถติดขึ้นไม่ได้เอา
เร็ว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 
เพื่อนขึ้นฮอมาก่อนขึ้นฮอมาก่อนเพื่อนเร็วขึ้นฮอมาขึ้นฮอมา
ขึ้นออกก่อน
รอข้าด้วยเดี๋ยวขึ้น
เร็ว
ไป
ไม่ทัน
โดน
เลย
กดกดกด
ไปดิ
สตาร์ท
กดดิเอาไงอะ
สตาร์ทสิเฮีย
สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว
กดดิ
สตาร์ทยัง
อย่าลงไป
ทำไมมันกดสตาร์ทไม่ได้วะ
กดกูจะตายแล้วเหี้ยเพื่อน
ไปกดแล้วกดแล้วกดแล้ว โอ้โห
ความรู้สึกเหมือนข้าตายในฮอไงไม่รู้
เดี๋ยวข้าขับฮอให้
ค่าเลือดค่าเหลือ 30%
เอาเราทุกคน ตอนนี้ Power Ranger ได้ทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ทุกท่านประสบความสำเร็จครับผมตบมือให้ตัวเองหน่อย
กระโดดลงฮอ
จะเดินบนหอทำไมอะ
ดนตรีให้ความหวังมากฮะ
ไถไง ไถมันไป
ดนตรีให้ความหวัง
ข้าสงสารตัวประกัน
เราจะได้กลับบ้านไปหาหน้าลูกแล้ว
เจ้ามีลูกด้วยเหรอ
ข้ามีลูก
ชื่อว่า
สีเหย
นี่
สีเหย
<laughs> ทำดีมาก เหล่าสีทั้งสี่ สีเขียวสีหำและสีน้ำฮด
สีอะไร
ทำดีทุกคน โอเคก็ถือว่าเป็นการจบแมตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ <clears throat> ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับ คลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามกันต่อขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
เอา
<laughs> โดนอะไรตายอ่ะคน
ไอ้สีแอบมันรอดว่ะ
มึง
โดนคนสร้างเกมฆ่า
สีแหบฆ่าตัวเองซะ
ฆ่าเพื่อนกูเหรอเอา
สรุปไอ้เหี้ยเนี่ยชนะ
<laughs>
ไม่มีแมปป่ะเพื่อน
ส่วนแบบนี้ก็ยกความดีความชอบให้กับคุณ CTX ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ